สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโจ้ ดั๊มซิ่งครับ วันนี้มานาครับ มาทำอะไรครับ มาปลูกมันครับวันนี้ วันนี้จะให้บ่าวโยโชว์ปลูกมันหน่อยครับ ว่าจะเร็วขนาดไหนครับ มาเลยครับบ่าวโยครับ เริ่มเลยครับ ว่าเขาจะไวขนาดไหนครับ โอ้โห ไวจริงครับ โอ้โห ไวจริงครับบ่าวโยครับ เขาบอกว่ารับจ้างทั่วไทยครับ โอ้โห ไวสุดครับ ไวจัดเลยครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับบ่าวโยเนี่ย โอ้โห กล้องเดินตามไม่ทันนะครับเนี่ย ไวจริงครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับบ่าวโยเนี่ย ผมเดินตามไม่ทันนะครับเนี่ย โอ้ เขาไวจริงครับ เขาไวจริง โอ้โห นู่นนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นู่น โอ้ ผมเดินตามไม่ทันแล้วครับเนี่ย ไวจริงครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับ ชูสองนิ้วหนะครับ เออครับ บ่าวโยน <laughs> แหม่ โอ้ เขาไวจริงครับ ไว บ่าวโย โอ้โห นู่นอย่างไกลเลยครับ พื้นที่ความยาวน่าจะประมาณ
200 เมตร
น่าจะประมาณ 80 เมตรได้ครับ ความยาว ไหนบ่าวโยฝากปิดช่องหน่อยครับ
สวัสดีฮะ ฝากติดตามช่อง ROKO นะฮะ
โอเคครับ
ไฟครับ
ครับ บ่าวโยเขามีช่องอยู่ เป็นช่องของตัวเองอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ อะไรนะ ช่อง ROKO ใช่ไหมครับ
ROKO ครับ
โอเคครับ ฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับ สวัสดีครับ